วนมาถึงรอบย้ายต้นกล้าลงกล่องปลูกจริงอีกแล้วนะคะอื่นเลยนุ้ยก็จะเติมปุ๋ย
ก่อนคะ
เอ บี เจ็ดสิบ ซีซี
หนึ่งจี
จะเติมให้ครบทุกกล่องก่อนนะคะ แล้วค่อยคนให้เข้ากันจ้ารอบนี้ผักของนุ้ยงามมากๆเลยนะคะรอดทุกต้นเลยการย้ายต้นกล้าแต่ละครั้งนุ้ยก็จะทำในช่วงเย็นๆช่วงเวลาแดดร่มลมตกแบบนี้แหละค่ะเหมาะกับการเข้าสวนมากๆ
ร คะ ใน ช่วง เพราะ
อากาศไม่ร้อนมากอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วค่ะน้องผักของเราก็จะได้พักฟื้นด้วยนะคะวันนี้ก็มีพี่ปังปอนมาช่วยเหมือนเดิมต้นกล้านุ้ยก็จะลงล็อกให้ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์เพราะลูกๆก็จะได้ออกมาช่วยด้วยสายตาจากจอคอมบ้างกล้าชุดนี้ของนุ้ยก็งามมากๆเลยนะคะคอรัลของนุ้ยแดงแล้วค่ะสัปดาห์ที่แล้วที่นุ้ยแยกต้นกล้าน้องยังเขียวอยู่เลย
พระ ค่ะ วัน การย้าย ค่ะ พักใส่ ต้น เรด จาก
เติมปุ๋ย
เลย
A เสร็จเรียบร้อยแล้วมาต่อด้วยปุ๋ย B เลยค่ะเราก็จะเติมปุ๋ย
ค่ะ
B เจ็ดสิบ ซีซี เท่ากันกับปุ๋ย A เลยนะคะนุ้ยจะเติมให้ครบทุกกล่องเลยค่ะเพื่อเป็นการไม่สับสนและหลงหลงลืมลืมของนุ้ยเองก็เลยจะต้องเติมให้ครบก่อนที่จะคนนะคะวันนี้เรามีผู้ช่วยค่ะก็คือพี่ปังปอนนั่นเองตอนนี้น้องอายุสิบขวบอยู่ป
คะ และ ก็ แต่ว่า ก็ ตอนนี้
ห้า แล้วก็จะมีสังคมติดจอไม่มีกิจกรรมอะไรก็จะอยู่หน้าจอทั้งวันเลยค่ะบ้านไหนเป็นเหมือนกันบ้างคะและถ้าคนเล็กเห็นพี่เล่นเล็กก็อยากจะดูเหมือนกันค่ะนุ้ยก็เลยต้องหากิจกรรมในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ออกมาช่วยงานที่สวนชั่วโมงสองชั่วโมงการพักสายตาได้ไม่เคร่งเครียดกับการเล่นเกมจนเกินไปลูกบ้านไหนติดเกมเหมือนลูกบ้านนี้บ้างหากิจกรรมให้ลูกๆทำพร้อมๆกับเราดูนะคะนุ้ยว่าช่วยได้เยอะมากๆเลยค่ะพี่ปังปอนก็เริ่มถามเรียนรู้การเจริญเติบโตของต้นกล้าแสดงความคิดเห็นบ้างว่าก็เป็นกิจกรรมดีๆนะคะที่เราได้ทำร่วมกับครอบครัวนี้แหละค่ะที่ทำให้นุ้ยย้ายจากกรุงเทพมาอยู่บ้านต่างจังหวัดเราตั้งใจอยากจะอยู่กับลูกคอยให้ความอบอุ่นและเลี้ยงดูเขาด้วยตัวของเราเองที่เขาเด็กๆนุ้ยก็ทิ้งเขาไปดิ้นรนเพื่อหาเงินส่งกลับมาบ้านต่างจังหวัดตอนนี้นุ้ยก็เลือกที่จะกลับมาอยู่กับครอบครัวพวกเขาเพื่อความอบอุ่นในครอบครัวจ้า
ค่ะ ถ้า ลูกค่ะ และ คน ค่ะ ให้ สัก เป็น จะ ลูกบ้า ลอง ไป คะ ช่วงค่ะ เริ่ม ดู มีการ หน่วย สิ่ง พอ ลูก เพราะตอนที่ และ แต่ค่ะ แล้วก็